ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่าวสน ลำเพลิน Official ครับผม ดูครับผม โอ้ย ร้านค้าร้านขายคือหลายแท้ ว้าดเนี่ย อิหยังครับ
ลูกค้ามาให้เด้ออ้าย
ครับผม <coughs> ร้านเยอะเหลือเกิน เลือกยังไงล่ะเนี่ย
ต้องเรียกค่ะ
ว้ายเนาะ
จำได้ว่า จำไว้ว่าอยู่หัวมุม
อยู่หัวมุมเด้อ ซื้อขวดแถมขวดถ้าเบียร์ ซื้อขวดแถมขวดน้ำ น้ำชาก็ซื้อขวดแถมขวดนะครับ ร้านนี้นะครับผม เต็นท์สีเขียวๆ ครับผม มาเด้อครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับเนาะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีจ้าคุณแม่ คือมาแต่เว็นแท้ กางปูสาดยัง
มาหมอลำดังก็เลยมาแต่เว็นจ้ะ บ่มีหม่องนั่ง
กลัวไม่มองดิ
เออ
ได้ยัง
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปใกล้เวทีเด้อ แหงนคอเด้อ เวทีมันสูงเด้อ
บ่สูงดอก เขาเจ้าไต่ลงมาเอาเงินอยู่ เห็นอยู่ในโทรศัพท์
ไต่มากก็มาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นแม่ เจ้าคนนั่งก็แหงนคออย่างงี้เด้ เออ ต้องคนนั่งกลางๆ พอดีพอดี นั่งข้างหน้าก็ฝุ่นฟุ้งเด้อ แม่นบ่
ใกล้อยู่เด้พ่อใหญ่ นั่งเข้าไปใกล้ปานนั้น
เออ
คุณแม่มองรถดำๆ จอด
โอ้ ได้อยู่นั่นน่ะ ไม่ต้องไกลหลายหรอก โอ้ย
หมอลำดี
นี่ก็จะมาได้เห็นสะบัดนี่
มันก็ดีทุกคณะแหละหมอลำ แล้วแต่คนมักคนชอบเนาะ
ปูสาดไว้
แล้วแต่คนชอบคณะไหนเขาก็ดูคณะนั้น ถ้าเขา
แต่งคักหลาย อันอิหยังก็แสง อันกระจิบกระแจมเนี่ย แหวนเพชร
แสง
อ๋อ
ใส่เพชรหลายๆ มันก็เบิ่งบ่ได้ เหลี่ยมตา
บ่ มันอยู่ที่ไฟ อุ้ย คืออีหล่าคือหน้าบูดแท้ล่ะ อ่อนดีล่ะ
ใจเกินร้อยแล้วมันลายตาโพดใส่เครื่องเพชรคักหลาย
อ๋อ อันนี้ก็ใส่หลายอยู่
จะใส่หลายตัวใส่พอดีมันจะงาม
เอ้า
แม่นบ่ใส่ก็งามแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย เขาใส่
คนสวยมากบ่หั่น
ใส่
ไปแล้ว
อ๋อมแอมติ อ๋อมแปมติ
ป๋อมแปม
โอ้ คนงามอีหล่าน้อย
สวย นั่นล่ะเขาหุ่นดีเกิดมางาม
โอ้ย มันแห้ง
บ่อ้วนบ่จ่อย
มันแห้งเกินพะนั่น
งามหมดทุกคนนั่นล่ะ อันคณะนี้
แน่ โอ้ย ยายก็ว่าคือกัน
เบิ่งตลอด บ่ได้ไปเบิ่งก็เบิ่งนี่
โอ้ นี่พูด แม่พูดถูกใจดิ นี่ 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 โอ้ยเนาะ
งามทุกคนแม่นบ่
อันนี้มาแต่ไส ทุกคน
ฮะ
มานำหมอลำ
หมอลำนี่แหละครับ
เป็นหยังเด้อ
คนขับรถนี่แหละครับ
ไลฟ์สดให้พ่อ
ว่ามันเป็นผัวนางเอก
บ่ ถ้าเป็นพระเอกคงบ่ขี้เหร่ขนาดนี้ดอกแม่ เออ เฒ่าแล้ว
ที่ว่าโดดนี่งามอยู่เด้เนาะ
นางเอกบ่มีดอกผัวนั่น แม่น
กล้าเอาดอก เป็นกำลัง
ที่ว่าโดนมาบ่มื้อนี้
มาจ้า บ่มาบ่ได้ดอก เป็นพระเอก ข้อยแค่คนขับรถ อ้าว อุ๋งอิ๋งต้องมาสิจ้าคุณแม่ ต้องประจำวงอยู่แล้วจ้า
อยากเห็นอุ๋งอิ๋งตอนนี้
อยากเห็นอุ๋งอิ๋งติ
คนหน้าเหียนเด้
มาฮอดบ้าน มาฮอดบ้านนี้ไปนี่
ยังมานู่นเลยมืดๆ นั่นแหละ
อุ๋งอิ๋งกำลังเป็นสาวกำลังงาม
มันมืด นางน่ารัก ขี้เล่น
งามแม่น เว้ากันกับพ่อโจมันจังค่อยเว้า เว้าหยอกกัน
แก่นอุดรหนองบัว แม่นเบิด
ผู้อันหาเสียงมาเกิดก็รวยย้อนเสียงเนาะ
แม่จะไปนั่งใกล้เวทีมากเสียงมันจะหัวใจมันดัง
ว่ามันเต้นแฮงอีหลีไปเห็นอยู่หั่นโอ้เศร้าๆเลย
จะไปใกล้แต่ฉันเฮาสินั่ง
เอาออกมาเลยยายพูดบอกพญาสมพญาสมบ่ทันได้เห็นมันแฮง
เพิ่นไปปูสาดเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสามเที่ยสี่เที่ยแล้วเด้หมู่ยายพรยายหลับ
โอ้ยค่อยจะไปที่ปูสา
เจ้าภาพนี่ล่ะ
เออเพิ่นไปปูอันเพิ่นไปเบิ่งอยู่อันบ้านแพง
มีแต่ร้านค้าโอ้เนาะตลาดนัดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมีทุกสไตล์เนาะตลาดนัด
จ้างมาได้ใส่ในร้านค้า
โอ้ปาดถึงก็ตลาดนัดเลยไงเอออันนี้ก็ปลาหมึก อันนี้ก็ปลาหมึก
อันนี้หมาล่า
อันนี้หยังนี่หมาล่าปลาหมึกดิโอ้ยแม่ร้านค้าแม่
ราคาหลายแฮง
ผมว่าคนตั้งหลายเด้เพราะงานฟรีนำ
แม่นแต่คนน่ะจะหลายแฮง
เพราะว่าวันนี้วันศุกร์
ตั้งไก่บัดนี้ก็ยังยานคนมาเบียด
บ่
คนมาเบิ่ง
วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วก็คนเลิกจากขอนแก่นมันจะมาที่นี่เชื่อคอยโหลด ตามผับตามบาร์ฮะแมนอยู่จ้างมาหลายๆเด้อบอกกันเจ้าภาพแล้ว <laughs> โอ้ยของกินไหมหัวหน้าเบิกตั้งพันเด้อวันนี้เด้อหัวหน้าเด้อโอ้ยเนาะสะอ่อนว้าสะอ่อนของกินเนาะครับพี่น้องเอ้ยสองปากฝั่งไหมดูครับโอ้โหโอ้ยฝั่งนู้นก็เปิดเพลงอีก เดี๋ยวลิขสิทธิ์
พี่นับหมึกย่างให้แม่มีพอ20 ล้านไป
ยัง
หมึกสดย่างมีพอ20 ล้าน
ผมว่ามากกว่านี้ดูแล้ว
ขนาดแถวนี้ก็ยัง4-5 ล้านแล้ว
เออโอ้ยวันไหนไปที่ไหนเคยไปเจอแบบ
ร้านไหนอร่อยเชิญชิมเลย
ที่โชคชัยนับก๋วยเตี๋ยวได้15 ล้าน แชมป์ทั้งนั้น <laughs> โอ้ยเนาะบาดเนาะนี่นะครับพี่น้องฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับ อีกไม่กี่วันผมก็ได้ไม้กันสั่นแล้วครับผมตอนนี้มันสั่นนิดๆหน่อยๆนะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ผมฝากในเด้อฝากในเด้อจะมาหำหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่ก็ตำบักคุงกุ้งสดเด้อโอ้ร้านค้ามันคือหลายคักหลายแท้เนาะเออเนาะแบบนี้อ๋ออุตส่าห์นะติโอ้ยคนงามโอ้ ดูครับพี่น้อง ครับ อุ้ยดูพี่น้องเอ้ยร้านค้าไหม ร้านขายไหม ว้าโถ โอ้โห
KFC
ร้านค้ามันคือหลายแถวงั้น
ร้านค้าคือหลายแท้
จะกินอีหยังกันล่ะเนี่ยงานฟรีเนี่ย มหกรรมร้านค้าเด้อนี่ไฟฟ้าดับ ว้าดแม่ <coughs> โอ้ยร้านค้าขึ้นหลายเถอะครับพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ FC แฟนคลับกำลังมาปูเสื่อปูสานะครับผมนี่วันนี้ชมฟรีครับผมพี่น้อง โอ้ยเนาะ ปูสาดยังคะสาวสวย
แล้วค่ะ
อุ้ยมีแฟนหรือยังคะ เขินค่ะ โอ้ยเนาะ นี่ครับผม อย่าลืมอย่าพลาดนะครับคืนนี้ครับผม <coughs> โอ้แม่ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมบ้าสมาดูเขาแย่งปูเสือปูสากันครับ โอ้ยเนาะ
แซ่บบ่ลาบงัวเพิ่น
แซ่บครับผม
ปูแล้ว
โอ้ยเนาะ
ปูอยู่หม่องบ้านเจ้า
โอ้ยเนาะ
จองเต็มหมดแล้ว
จองแล้วโอ้ยเนาะ
พุ่นไอ้ซุ่ม
ครับคลิปนี้เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ